เฮากำลังออกมาเพิ่นก็เพิ่นก็ยังเฮ็ดอยู่นี่
ลูกเฮามันละบ่ฮู้มาหารับจ้างรับบาย ลูกโตคือกันล่ะ
โอ้ย
นอนขี้คร้านสันหลังยาวอยู่เรือนพู้นไปเอิ้นมันมาเบิ่งเขาแหน่
ก็นั่นติล่ะ
หม้องเขาสิได้เงินได้ทอง
อืม
นอนเอเลดอยู่เรือน
อืมโตบักใหญ่หนึ่ง
ถามหาแต่เงิน
อุ้ยไปไปซั่นน่ะเฮาไปไปหลบเมื่อไปอันบอกลูกมาเบิ่ง
เออ
มีแต่ผู้ดูดูผู้ขยันเลยเนาะคนงานนี่เนาะ โอ้ย
มันก็พอจ้างตั่วล่ะ
มืออื่น อือก็นั่นติล่ะ
พอจ้างแรงแล้ว
เนาะ
คันเฮ็ดแนวนี้
เบิ่งแหน่เฮากำลังออกมาเพิ่นก็เพิ่นก็ยังเฮ็ดอยู่นี่
ลูกเฮามันละบ่ฮู้มาหารับจ้างรับบาย ลูกโตคือกันล่ะ
โอ้ย
นอนขี้คร้านสันหลังยาวอยู่เรือนพู้นไปเอิ้นมันมาเบิ่งเขาแหน่
ก็นั่นติล่ะ
หม้องเขาสิได้เงินได้ทอง
อืม
นอนเอเลดอยู่เรือน
อืมโตบักใหญ่หนึ่ง
ถามหาแต่เงิน
อุ้ยไปไปซั่นน่ะเฮา ไปไปหลบเมื่อไปอันบอกลูกมาเบิ่ง
เออ
โอ้ย มาขึ้นนอนแบบมีความสุขแทนละลูก บุยเอาขาขึ้นห่างบ่ให้มึงอ้วนมึงพี่ก็เป็นไปบ่ได้ ขาขึ้นห่างก็บ่ บ่ตกอีกต่างหากมันนอนจังใดก็เดียวนี่นาง
โอ้ยไผล่ะมาวุ่นวายอีหยังอยู่นี้โอ้
ห่วย
ยคนกำลังนอนแสบนอนนัว
โอ้ย มึงสินอนนัวนอนแสบจังใดบุญแม่จ้างคนมาอั่นตัดละมันแซวแซวอยู่หัน
โอ้ ย เอา จ้างจะก็จ้างเขามาบ่แห้งล่ะสิให้ลูกมาเฮ็ดอีหยังสิให้มันลำบากตากแดดอีหยัง
โอ้ยขี้ไล่ก็ไปเบิงเพิ่นนำแหน่นั่นบ่มีผู้ใดเบิงผู้ใดแย่งอยู่หัน
เอ้าข่อยก็เบิ่งเพิ่นเลยตัวนั่นเพิ่นก็เฮ็ดดีอยู่นั่นบ่ทันมีไผพักไผเซาอยู่ได้นั่นน้ำเพิ่นก็บ่ทันได้กิน
โอ้ นี่บ่
แม่นล่ะเนาะ
อุ้ย
กะอีแม่แต่งหนูมาเบิ่งเพิ่นเนาะบ่เดี๋ยวให้มาเฮ็ดงานเด้ล่ะ
โอ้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 จะแม่นมึงเนาะนางเนาะ
คันหนูไปเฮ็ดเพิ่นสิได้เฮ็ดซะบ่
โอ้โอ้กูบ่มีแนวสิเว้าแล้วคันสิเป็นจังซี่สรุปนี่สิบ่ลุกขึ้นเลยบ่เดียวนี่แม่
อ้าวแม่บอกให้หนูมาเฮ็ดหยังเมื่อเช้านี่
โอ้ก็มาเบิ่งเพิ่นอยู่นั่นล่ะก็จังได๋สิมาเบิ่งอันให้
นั่นวันนั้นสิมาด่าหนู
โอ้
แล้วว่าให้มาเบิ่ง อ้าวหนูก็เบิ่งแล้วนั่นเด้ผู้ตัดก็มีผู้เอาใส่กระสอบก็มีใจหนูเฮ็ดจังไดอีกซะน่ะ
อุ้ยลูกกูนี่ก็แม่นคักแฮงเด้อลูกสมัยใหม่
โอ้
จะแม่นบ่ได้เวียกได้งานอีหยัง
ย
ใครตัวละมื้อนี้หลงโทรศัพท์บ่มันบ่เห็นนอนเบิ่งโทรศัพท์พร้อม
เอ้าก็มาเฮ็ดงานคือกันก็ว่ามาเบิ่งคนงานนี่ถ้าหนูไปเฮ็ดคนงานสิบ่ได้เฮ็ดเพิ่นสิบ่มีงานทำ
โอ้ยแบบนั้นบ่
แม่นละเนาะก็แม่บอกว่าให้มาเบิ่งคนงานเพิ่นเฮ็ดงาน
อุ้ยมันละย่านบ่คนงานบ่ได้ทำงานคันมันสิไปเฮ็ดโอ้ยเว้าหลายกูก็เมื่อยน้ำลูกนี่
เอ้า
โอ้ย